กรรมการจะถามว่ากำลังอัดคอนกรีต FC Prime ที่ 450 kSc นะครับ ใช้อัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เราจะทราบได้ยังไงนะครับ เราจะทราบได้เราต้อง ดูรายการการออกแบบนะครับ Mix Design หรือถ้าจะให้เร็วๆนะครับ กรรมการอยากจะทราบเราว่าเราอะพลอตกราฟ นะครับพลอตกราฟ ความสัมพันธ์ระหว่างส่วนผสมน้ำต่อปูนซีเมนต์และกำลังอัดทรงกระบอกมาตรฐานได้หรือเปล่านะครับ โดยตรงนี้นะครับ แนวตั้งนะครับจะเป็นค่ากำลังอัดของคอนกรีตนะครับ ก็คือค่า FC prime ที่เราใช้ ส่วนแนวนอนนะครับ จะเป็นอัตราส่วน water cement ratio นะครับ ว่าเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ โดยที่ค่าน้อยสุดของอัตราส่วนน้ำคือ 0.4 ค่ามากสุดคือ 0.75 นะครับ ค่าน้อยสุดเนี่ยมันจะเข้าไปชนกราฟนะครับ กราฟที่จะไปชนเนี่ยจะเป็นรูปค่อนข้างจะโค้งนิดนึงนะครับ โดยกราฟนี้นะครับ จะประมาณว่าค่ามากสุดของ FC prime อยู่ที่ 450 kSc แล้วก็ค่ามากสุดของ FC prime อยู่ที่ 450 kSc แล้วค่าน้อยสุดของ water cement ratio คือ 0.4 นะครับคำตอบของตัวนี้ก็คือ 0.4 นะครับ แล้วถ้า ค่า FC prime น้อยๆนะครับ เช่น 180 kSc นะครับ 180 kSc 210 kSc นะครับ 210 kSc จะมีค่า water cement ratio เท่าไหร่นะครับ ดูจากกราฟเช่นกัน จะเป็นค่าอยู่ที่ประมาณ 0.75 หรือประมาณมากกว่า 0.7 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราที่เราจะตอบกรรมการได้ อันนี้ถ้าเราจะตอบได้ ถ้าเราพอดกราฟได้นะครับ เราก็ตอบเนี่ย เราสามารถตอบกรรมการได้อย่าง ถูกต้องนะครับ กราฟที่เราจะต้องทราบนะครับก็คือกราฟทดสอบค่ากำลังอัดคอนกรีตนะครับ ทดสอบค่าแรงดึงของเหล็กนะครับ แล้วก็กราฟของ water cement ratio ตัวนี้นะครับ จะทำให้ท่านสามารถช่วยตอบเรื่องงานคอนกรีตเสริมเหล็กได้นะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน Line OA